จะไปพับก่อนแล้วทุกคนง่วงมากยูยูอาบน้ำไหมยูอาบน้ำมาเจะไปพับก่อนแลวทุกคนง่วงมากยูยูอาบน้ำไหมยูอาบน้ำมาเอจะไปพับก่อนแลวทุกคนง่วงมากยูยูอาบน้ำไหม ยูอาบน้ำมเออบบบไปพักก่อนเลยทุกคนง่วงมากยูอาบน้ำไหมยูอาบน้ำไหมเออบบแบบีจะไปพักก่อนเลยทุกคนง่วงมากยูอาบน้ำไหมยูอาบน้ำมเออบบบีจะไปพักก่อนเลยทุกคนง่วงมาก ยูยูอาบน้ำไหมยูยูอาบน้ำมาเบิรอบจะไปพักก่อนแล้วทุกคนง่วงมากยูยูอาบน้ำไหมยูยูอาบน้ำมาเ